ฮุนเซนเริ่มใช้เรื่องชาตินิยม คือทุกครั้งนะครับถ้าสังเกตในกัมพูชาเนี่ยจะต้องมีเลือกตั้ง
อืม
เขาก็จะสร้างประเด็นนี้แต่ครั้งนี้ต่างคือกัมพูชาเลือกตั้งครั้งแรกนะครับสหประชาชาติจัดนะ
ครับ
แล้วก็ประเทศไทยเรานี่แหละที่เป็นตัวกลางในการเจรจาให้เขาหยุดยิงกัน
อืม
นะครับตามนโยบายของท่านพลเอกชาติชาย
ครับ
ชุณหะวัณที่เราเรียกว่าแปลสนามรบเป็นสนามการค้า
อือฮึ
ในยุคที่เจรจาแรกๆเนี่ยก็บ้านพิษณุโลกนี่แหละเป็นคนเป็นแม่งานทั้งหมดกัมพูชามีสี่ฝ่ายนะฮะ
สี่ฝ่ายนะฮะ
สี่ฝ่าย
อ๋อเราเป็นตัวกลาง
ฝ่าย ใช่ใช่
ของทั้งสี่กลุ่มสี่ฝ่ายเลยใช่ไหม
ก็โดยเป็นผลงานของบ้านพิษณุโลกยุคนั้นเลยแหละ
อ๋อ
นะครับก็มาเจรจาที่บ้านพิษณุโลกนั่นแหละแต่ว่าเอามาทีละกลุ่ม
ครับครับ ซึ่งสุดท้ายก็ประสบความสำเร็จถูกไหมอาจารย์
ประสบความสำเร็จ
อันนั้นคือครั้งแรกเลย
ก็ใช้เวลา3 ปีนะ
3 ปี4ปีได้
ครับก็เลยนัดหมายกันว่าอ้าวทุกฝ่ายเห็นละ ก็เลยได้ไปลงนาม
อือฮึ
เดือนสิงหานะครับที่ปารีส
อืม
ก็เป็นจุดเริ่มต้นว่าสหประชาชาติเนี่ยต้องสปอนเซอร์ในการเลือกตั้งให้
อืม
ก็เลือกตั้งปี 1993 ตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีเรื่องชาตินิยมพอถึงปี 2003 อันนี้เริ่มแล้ว
มาแล้วเหรอฮะ
มาแล้ว
อ่ะชาตินิยมมาแล้วเป็นยังไงฮะอาจารย์
ก็เผาสถานทูตไทย
อ๋อปีนั้นอืมอ๋อนั่นคือจุดเริ่มต้น
ใช่ ใช่เพราะว่าฮุนเซนในห้วงเวลานั้นยังไม่มีผลงานอะไรนะครับคนกัมพูชายังยากจนยังอะไรอยู่
อ๋อ ครับ อ๋อจุดเริ่มต้นชาตินิยมปีนั้นเลยเหรอฮะอ๋อ
ใช่ ฮุนเซนนี่แหละเป็นคนปลุก
ครับ
โดยไปบอกว่านางเอกละครไทยนะครับ
อืม
ไปพูดอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะว่าเดี๋ยว
อืมอืม
นครวัดสยามจะเอาคืนอะไรประมาณนี้นั่นแหละเห็นไหมเขาเริ่มใช้กลไกในทางสื่อ
โอ้โหมันแต่ว่าใหญ่โตมากใหญ่โตมาก
ครั้งที่สองก็2008 แต่ครั้งนี้ประสบความสำเร็จมากที่สุดนะ
อือฮึ
ก็เพราะว่าเขาได้มรดกโลก ที่ปราสาทพระวิหาร
อืม อืมอืม
นะครับ ครั้งถัดมา 2013 ไม่สำเร็จ
ครับ
เพราะไปฟ้องศาลโลกให้ตีความ บอกว่าไอ้ มรดกโลกของกัมพูชาที่ปราสาทพระวิหารเนี่ยอาณาเขตคือตรงไหน
อ่าฮะ
นะครับที่ผมบอกว่าไม่ประสบความสำเร็จก็เพราะว่าคนกัมพูชาเริ่มเรียนรู้ ว่าคุณปลุกกระแสพวกนี้แต่ชีวิตเรายังยากจน นะครับก็เลยเป็นห้วงเวลาที่พรรคฝ่ายค้านของสำรังสีเนี่ยตีตื้นขึ้นมาปี
อืม
2017 ฮุนเซนก็จะสร้างชาตินิยม
ครับ
กีทาทัพไปชายแดนลาวเพราะนั้นเกมที่เป็นอยู่ทุกวันนี้นะมันไม่ใช่เรื่องเลือกตั้ง
ครับ
แต่มันเป็นเรื่องที่จะสร้างวีรบุรุษจากวิกฤตการณ์
ก็คือลูกชาย
ใช่
นายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันฮุนมาเน็ต
ใช่ ฮะตรงๆก็คือฮุนเซนก็ไม่แน่ใจว่าตัวเองจะไปเมื่อไหร่ไม่ได้ยาวฮะ
อาจารย์ประเมินซิว่าณสักแค่ไหนหลังจากนี้
ก็ถ้า
ถึงจะแบบเจรจากันบนโต๊ะได้
ผมว่าไม่เกิน2 สัปดาห์
สองฮะ2 สัปดาห์เองเหรอฮะ
อู้คนอัตคัดคือคนกัมพูชาเนี่ยเขาไม่ได้มีสายป่านยาวนะฮะรายได้เขาขาดไม่เคยจบโดยสงครามฮะ
อ่าเข้าใจอาจารย์เข้าใจ ตามดู ไม่มีอาจารย์
ไม่มีครับ
บ้านใหม่ของลีกที่ฮอตที่สุด พรีเมียร์ลีก สดทุกคู่ ที่เดียวในไทยโมโนแม็กซ์ในราคา 299 บาทต่อเดือน ลูกค้า AIS เพียง 199 บาทต่อเดือน